Audio Jungle. Audio Jungle.
BNK BNK ใช่แล้วครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จัก BNK ไม่มากก็น้อยนะผมส่วนใหญ่นะย้ำว่าส่วนใหญ่บางคนก็อาจจะไม่รู้จัก มีทั้งคนที่รู้จักนี่อาจจะมีทั้งคนที่ชอบ และคนที่ไม่ชอบคนที่แอนตี้และคนที่รักอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป แต่สิ่งหนึ่งที่ทำไมผมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมานะผมก็ตามหัวข้อคลิปเลย BNK ก๊อปเพลงของ AKB48 จริงหรือเปล่านะผมก็คือไอเพลง Korisu Fortune Cookie อ่ะเดี๋ยวมาดึง <laughs> ตัวทีติดคำไปแหละนั่นแหละ ทีนี้คือถามว่าพอทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย คนที่เขารู้อยู่แล้วเขาก็จะต้องแบบเอ๊ะ คือผมก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าทำไมต้องทำคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่คือผมไม่ได้มาทำให้พวกโอตะด้วย แต่ผมจะมาพูดให้ถึงคนที่มันไม่ใช่โอตะ และก็ไม่ได้ติดตาม BNK คือพูดง่ายๆผมเจาะจงไปที่กลุ่มที่ anti BNK นั่นเองนะผม บางกลุ่มเนี่ยออกมาด่า แล้วก็สร้างโพสต์ด่าว่า BNK เนี่ยก๊อป เพลงของ AKB48 นั่นเอง แล้วถามว่าเขาก๊อปจริงหรือเปล่า อันนี้ผมด้วยความที่ว่าผมไม่ใช่ติ่งหรือโอตะ BNK AKB อะไรอะไรเงี้ย คือผมเป็นคนชอบเพลงญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ผมไม่ได้ชอบแนวไอดอลอย่างเงี้ย ผมชอบนักร้องที่เขาแบบถือกีตาร์มันดูเท่อะไรแบบนั้น โอเค ไม่นอกเรื่องเดี๋ยวโดนโอตะด่า คือ อย่างที่บอกเราวันนี้ผมจะมาเจาะจงให้คนที่เขาแบบแอนตี้หรือคนที่เขาเกลียดเพื่อแบบพยายามหาข้อนู้นข้อนี้เพื่อมาด่า BNK ให้ได้นะผม โดยวันเนี้ย ที่ผมมาพูดถึงไอ้เพลงเนี่ยก็คือเพลงคุกกี้เสียงไทยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของ AKB ก็จะเป็นโคริซึหรือ Fortune Cookie อ่ะ ทีเนี้ยมันก๊อปมาจริงหรือเปล่า เอาจากที่ผมคุยกับคนที่เขาเป็นโอตะจริงๆนะ ไม่ได้เลเวล 99 เหมือนใครบางคนนะประมาณนั้นแหละ ก็คือเขาเป็นโอตะแหละ ทีนี้ผมก็ถามว่า เอ้ย ตกลงเนี่ยไอ้เพลงคุกกี้เนี่ย คุกกี้เสียงทายเนี่ย มันก๊อปมาจริงหรือเปล่า เขาก็บอกผมมาประมาณนี้ว่า จะเรียกว่าก๊อปไหมก็ไม่เรียกนะ เพราะว่า ไอ้เพลงเนี้ยมันยังไงเดียเหมือนกับว่า มีการแปลงไปในหลายๆฉบับนะครับผม คือหลายๆฉบับก็คือยังไงเดีย ก็คือไม่ใช่แค่ BNK อย่างเดียวก็คือ ยังไงเดียมันก็จะมีแบบ BNK แบบเวอร์ชันอื่น แต่เขาเรียกอะไร JK4 JKT ป่ะ JKT 48 ก็มีนะผมก็มี มีของ JKT 48 S R S N H 48 อย่างเงี้ยนะผม ก็มีหลายเวอร์ชันเหมือนกับว่า AKB เนี่ยเป็นตัววงรุ่นพี่ ก็คือเป็นวงแรกของ S R JKT S N H อะไรพวกเนี้ย แล้วเหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นขนบธรรมเนียมที่วงรุ่นน้องเนี่ยวงใหม่จะต้องแปลงเพลงของวงรุ่นพี่ มาในรูปแบบของฉผาไม่ใช่ฉผาภาษาตัวเองนั่นแหละ ทีนี้ไอ้คนที่มันไม่ศึกษาหรือเขาเรียกว่าคนที่โง่เขลาเกินไปที่จะรับรู้เรื่องพวกนี้เขาก็จะออกมาแอนตี้ไงว่าเฮ้ยพวกมึงอะชอบลงไปได้ไงวะวงแม่งก็ไม่ได้มีเหี้ยอะไรก๊อปก็ก๊อปเพลงชาวบ้านคือมันไม่ได้ก๊อปเว้ยแต่แค่เขามันเหมือนเป็นขนบธรรมเนียมอย่างที่ผมพูดแหละเหมือนเป็นการเอาแบบ เอามาแปลงเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองอะใช่แล้วก็ผมก็จะย้ำอีกทีผมไม่ได้มาพูดเพื่อให้โอตะฟังเพราะโอตะเขารู้กันอยู่แล้วแหละผมเชื่อมั่นว่าโอตะเขารู้กันอยู่แล้วว่าไอ้เพลงนี้มันมาจาก AKB48 ก่อนแล้วเขาก็เอามาแปลงเป็นเวอร์ชันไทยแต่ไอ้คนที่ไม่รู้และไม่เปิดใจรู้แล้วก็แบบแอนตี้เนี่ยอันเนี้ยคือเป้าหมายที่ผมจะพูดนะผมฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเป็นคนที่แอนตี้เนี่ยคือไม่ว่าจะวงญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันย่อมมีแอนตี้อยู่แล้วถูกไหมแต่ก่อนที่เราจะแอนตี้เนี่ยผมก็แค่อยากจะให้คุณแบบศึกษานิดนึงว่าเขาไม่ได้ก๊อปนะเราต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ติ่ง BNK ด้วยคือส่วนตัวผมก็ตะหงิดตะหงิดกับ BNK นะพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนโอตะด่าแต่ผมไม่ชอบนะผมถึงผมจะเป็นคนที่แบบตะหงิดตะหงิดกับ BNK ก็เถอะแต่ผมก็ไม่ชอบการที่คุณจะเขียนข่าวหรือเขียนอะไรลงไปเพื่อให้เกิดกระแสดราม่านะครับผมจริงๆกระแสดราม่าเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่บังเอิญว่าไมค์ผมกากนะครับผมช่วงนั้นก็เลยอัดคลิปไม่ได้ตอนนี้ไมค์ดีแล้วก็เลยอยากอัดคลิปพูดมันก็ไอ้ดราม่านั้นถามว่าจบไหมมันก็ไม่จบนะถ้าไปดูในทวิตมันก็จะมีการพูดถึงอยู่เรื่อยๆแหละว่า BNK เขาก๊อปมาอะไรเงี้ยแต่ผมจะไม่ยกมาแล้วกันนะครับผม ถ้าคุณอยากรู้คุณก็ต้องไปหาเสือกเอง นะครับประมาณนั้นก็คงประมาณนี้แหละก็คือสรุปง่ายๆ bnk48 ไม่ได้ก๊อปเพลง akb48 แต่เขาทำเพราะมันเหมือนเป็นแบบขนบธรรมเนียมที่ว่ารุ่นวงรุ่นน้องอย่าต้องเอาเพลงรุ่นพี่มาแปลงเป็นในเวอร์ชั่นของตัวเองเป็นภาษาของตัวเองนะครับผมประมาณนั้นแหละ นะครับผมเพราะเครือ48ก็คือมันก็มีหลายเครือเนาะไหนจะมีของอินโดเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าผมไม่ได้ศึกษานะแต่ยังไงก็เถอะก่อนที่เราจะด่าใครก็ตามเราควรที่จะศึกษาให้ดีว่าเขาคนนั้นเนี่ย ทำผิดจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่แค่เราแอนตี้รู้สึกเกลียดแล้วก็ ไปยัดเยียดว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ความหมายนี้ก็คือรวมถึงวงBNK ด้วยนะผมเข้าใจว่าคนไทยเกลียดก็เยอะแต่ ในจุดที่เราเกลียดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะผมว่าเขาไม่ได้ก๊อปนะผมไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ก๊อปเราก็ยัดเยียดแม่งอย่างนั้นหรอกว่าเขาก๊อปนะครับผม ประมาณนั้นแต่ไอ้เรื่องอื่นผมขอไม่พูดถึงนะเดี๋ยวโอตะด่าถ้าจะพูดก็ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันอ๋อแล้วเดี๋ยวจะพูดไว้ท้ายคลิปนิดนึงนะผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเกี่ยวมันจะมีคลิปเกี่ยวกับ BNK ซึ่งอันนี้ผมจะสปอยไว้นิดนึงแล้วกันมันเคยมีช่องนึงเนี่ยทำ BNK BNK กับวงวงหนึ่งมาแล้วคลิปหนึ่งนะผม แล้วผลคือคนเข้าไปลุมด่าน้องคนนี้เยอะมากเลยนะผม น้องคนนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องลบโพสต์ไป แต่ด้วยความที่ว่าผมไม่กลัวคนด่าอยู่แล้ว แล้วผมเชื่อว่าคนเราในประเทศเราเนี่ยมี 70 กว่าล้านคนไม่มีทางที่เขาจะคิดเหมือนผม ฉะนั้นผมจะให้น้องเขาพูดในสิ่งที่น้องเขาคิดนะครับผม คือความคิดคนเราไม่เหมือนกันนะผมเข้าใจดีว่าคุณชอบ BNK แต่ไม่ควรที่จะเอาความชอบของตัวเองไปด่าคนอื่นที่เขาคิดต่างจากคุณ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อคลิป แต่จะไม่บอกว่าเกี่ยวกับอะไร แต่แค่จะบอกว่า BNK กับวงวงหนึ่งต่างกันยังไงนะครับผมในหัวข้อต่อไป ในคลิปต่อไปก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย